สวัสดีทุกทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมลุงติดเกมที่ติดเกมลุงลุงนะครับวันนี้มาในเกม Racing Master นะครับผมวันนี้จะพาทุกท่านมาสุ่มกาชาแล้วกันวันนี้นะไม่รู้จะทำอะไรแล้วตอนนี้นะครับผมแรงก็ขึ้นไปจนถึงลำดับสุดท้ายแล้วนะครับผมแต่ก็ยังมันยังเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เลยดองลุงดองเพชรมาทั้งหมด หมื่นเก้าพัน นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากเติมรถเข้าไปในคลังของเราสักหน่อยลงรถเราตอนนี้มันว่างเปล่าซะเหลือเกินนะครับก็เลยอยากจะพาทุกท่านมาสุ่มรถหน่อยนะครับผมเนาะไปดูรถในตู้กันหน่อยมีอะไรบ้างครับคันนี้น่าจะตอนนี้น่าจะเต็งหนึ่งอยู่นะครับเนี่ยครับผมเป็นชิลินนะครับผม Bugatti Chiron คันนี้โคตรแรงครับผม ใช้ได้เลยแต่ว่าลุงก็เฉยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้รถของลุงคาร์ด Extreme ลุงเนี่ยมีรถเยอะอยู่นะครับแต่ถามว่าถ้าได้มามันก็ดีครับผมแต่ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้เราก็ยังพอมีรถพอได้เล่นนะครับแต่ว่ารถของคลาสสมรรถนะนะครับผมเนี่ยมีแต่คันขาวคันขาวคันขาวนะครับผมเนี่ยลุงยังไม่ค่อยมีสมรรถนะเท่าไหร่แต่ที่หนักกว่าคือสปอร์ตนะครับเนี่ยสปอร์ตลุงแทบจะไม่มีรถเล่นเลยคันนี้ แซด โฟร์ เนี่ยลงไปลองเล่นแล้วครับผมโคตรลื่นเลยครับไหลถลายแบบควบคุมยากมากคันนี้นะครับผมแต่แต่ถามว่าแรงไหมแรงใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าเล่นแล้วไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะคันนี้ลุงก็เลยว่าจะมาลองเอาคันนี้แล้วกันนะครับผมนี่อ่าเราจะเอาคันนี้นะครับแต่เราจะใช้วิธีการแลกเอาแล้วกันนะครับแต่เราจะมาสุ่มหาคันนี้เผื่อเราจะได้ Bugatti Chiron ด้วยนะครับผมเนาะไป เอากันเลยดีกว่าไม่ต้องมัวรีรอแล้วครับผมสุ่มกาชาแล้วมาดูว่าวันนี้จะเกลือหรือจะกินแกบ ทั้งเกลือทั้งแกบไม่เอาทั้งคู่เลยไหมครับผมขอเอารถแล้วกันนะครับสิบครั้งแรกนะครับกุญแจมีด้วยสิบสองดอกนะเดี๋ยวมาดูว่าผลประกอบการจะเป็นยังไงครับตอนนี้การันตีเพิ่งผ่านการันตีไปนะครับลุงยังไม่ได้นะยังไม่ยังไม่ไม่ออกนะครับหลุดเลทไปหนึ่งครั้งแล้วครับผมมาดูกันเขาบอกว่าไอ้คันนี้นะผมจะบอกว่าเลทเนี่ยหลุดกันกระจายเลยนะครับสำหรับคันนี้นะไม่รู้ว่าเราจะหมานไหมเราเอาสักหนึ่งการันตีพอแล้วกันนะครับดองเพชรเอาไว้รอคันหน้านะได้ข่าวแว่วๆว่าเหมือนสกายไลน์มันใกล้จะมาแล้วนะครับเดี๋ยวดองไว้ดองไว้เพราะว่าลุงไม่ไม่ใช่สายเติมหนักขนาดนั้นนะเราเติมแค่พวกพื้นฐานมันนะครับสามสิบบาทสี่สิบบาทเก้าบาทอะไรอย่างนี้นะครับขนาดสัญญาพาร์ทลุงยังไม่ได้เติมเลยนะครับไปมา ไม่ต้องรีรอกันแล้วผมไปสิบครั้งแรกครับผมลุย โอเคครับ ยังไม่ออกจากกัว ไปกันต่อฮะ อือหือเอาก็ยังดีครับได้แลมโบคันนี้มาจะได้เอาไปตีบวกสองครั้งแล้วนะครับจาก หมื่นเก้าพัน นะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเคครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงสามสิบห้ากิโลแล้วนะครับผมไปกันต่อครับผม ขอให้เหลือเพชรไว้ให้ลุงสักหมื่นได้ไหม ไปกันต่อครับ มันยังไม่ได้ใกล้เคียงแล้วครับช่วงนี้นะครับขออย่าถึงขั้นการันตีเลยได้ไหม <laughs> จงออกเดี๋ยวจงออกพี่
นะโม
เคยได้อยู่นะครับแถวนี้นะครับเคยได้อยู่ ไป ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ครับ หกสิบห้าแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตใกล้แล้วมันใกล้แล้วครับผมเหลือการันตีอีกสามสิบห้า ขอลุ้นหน่อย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 ครับผมอันนี้ลุงตัดยังไม่ได้ตัดแอนิเมชันนะมันเลยบีแอนิเมชันอยู่นะครับ พุ พุเงียบกริบ เราเอาตังค์ไปซื้อพุให้มันได้ไหมครับเอ้าไปกันต่อครับผม
นะโม
มาดูกันว่า จะการันตีหรือเปล่า โอ้ยเออเออเออ พุมาแล้วครับพุมาแล้ว พุมาแล้วทุกคน พุมาแล้ว พุมาแล้ว พุมาแล้วไป ขอสีฟ้าฟ้าได้ไหมพุมาแล้วใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะลุง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้แล้วครับผมทุกคนได้แล้ว <laughs> เย้ ไม่หลุดเลทครับไม่หลุดเลทครับ เอาถือว่าคุ้มค่าอยู่ครับผม Bugatti Chiron มาแล้วครับผม อ่าอย่างเท่ครับ อันนี้น่าจะเป็นคันสีม่วงครับอ่ะติดมาอีกสักคัน อืบ อีโว โอเคครับ จบนะพอครับผม พอแล้ว <laughs> เอาไว้คันต่อไปเอาไว้คันต่อไปนะอย่าไปเผลอกดผิดนะครับ โอเคครับ อ่า เดี๋ยววันนี้จะ แลกรถสามคันเลยครับผม เอาคันนี้ด้วย นี่คันนี้ด้วยนะครับ แลกไปเลยครับผม หนึ่งร้อยสามสิบพอดี อยากได้รถเอ่อสปอร์ตอยู่แล้วนะครับนี่เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับผมเดี๋ยวลุงทำคลิปรีวิวให้นะครับ ว่าเขาจูนกันยังไงอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวขอแบบลองลองวิ่งดูก่อนนะ อือหือเท่อยู่เท่อยู่เท่อยู่ ของจริง ของจริงของจริงเดี๋ยวเราไปแลกสปอร์ตอีกสักคันครับผม เนี่ยลุงมีกุญแจอยู่เดี๋ยวลุงจะใช้เพชร ให้ให้ยอดไปถึงสักร้อยยี่นะ จะได้แลกสปอร์ตอีกสักคันหนึ่งอันนี้ก็จะการันตีแล้วด้วยโอ้โหรอบนี้เราน่าจะได้รถทองถึงสี่ สี่คันเลยนะมีโอกาสนะ เนาะ ลองดูครับไป เอาทุ่มทุนสร้าง ทุ่มทุนสร้างอีกสักคันอีกสักคัน อีกสักคันนะอีกสักคันนะ วู้ อีกสักคันหนึ่งนะ มาดูกันครับว่าจะเป็นคันไหนครับ บี เอ็ม แซด โฟร์ แน่นอนใช่หรือเปล่า บี เอ็ม คันไหนเอ่ยน่าจะใช่แล้วล่ะ คูเป้แต่แต่ผมมีสองคันแล้วนะ <laughs> คูเป้อ่ะมันน่าจะเอาไปตีบวกได้แล้วมั้งครับผม โอเค อะไรอีกเฮ้ยคันนี้ผมเห็นเขาเล่นกันอยู่นะแรงอยู่นะคันเนี้ย ผมเพิ่งได้นะ เนี่ยเนี่ยคันเนี้ยผมเห็นเขาเล่นกันอยู่นะครับแรงอยู่นะครับแอสตันมาตินเนี่ย ของจริง โหโคตรคุ้มอ่ะ น่าจะหมดแล้วครับผม เฮ้ยใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยรอบนี้เยเดอร์เราต้องเอาให้คุ้มค่านะครับเพราะเราไม่ใช่สายเติมหนักนะครับเราไม่ใช่สุลต่านนะเราต้องคำนวณให้ดีให้คุ้มค่านะครับเดี๋ยวตัวนี้มันคะแนนมันพอตู้มันหมดมันจะหล่นลงมานะครับลงมาอีกสิบเอ็ดมามารวมกับตัวนี้นะครับสิบเอ็ดก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยพอดีนะครับเราก็สุ่มอีกสองทีก็จะจะพอที่จะไปแลก รถสปอร์ตมาได้อีกหนึ่งคันนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่สุ่มดีกว่าครับผมเก็บไว้ก่อนเราได้มาสามคันเลยนะเนี่ยถ้าเราสุ่มต่ออีกสามครั้งสามครั้งก็ สี่พันห้าร้อย โอ้โหหนักอยู่นะครับผม สี่พันห้าร้อย เนี่ยเพชรผมนี่ยังเหลือน้อยอยู่เอาเท่านี้แล้วกันนะครับได้สามคันครับผมผลประกอบการตอนนี้เหลือ แปดพัน นะครับได้รถทองมาสามคันครับผม อย่างคุ้มครับรอบนี้ผมบอกเลยว่าลุงไม่เกลือนะครับลุงไม่เกลือนะรอบนี้นะโคตรแจ่มเดี๋ยวไปลองกันดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตจูนรถก่อนอ่ะครับผมสำหรับท่านใดที่อยากรู้ว่าเราจูนรถแบบเบื้องต้นเอาแบบทฤษฎีง่ายๆทำไงนะครับนี่กดไปที่อันดับเลยครับผมมุมซ้ายนะครับแล้วกดไปที่สุดยอดอันดับรถนะครับแล้วก็เลือกไปที่รถที่เราจะจูนนะครับเดี๋ยวเราไปเอ็กซ์ตรีมเอาคันใหม่เลยครับ Bugatti Chiron นะครับแล้วเราก็ไปเลือกของคนอันดับที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับดูเขาจะคล้ายๆกันนะครับถ้าเราเลือกของคนที่หนึ่งแล้วเรารู้สึกขับแล้วมันยังขัดอยู่ก็ลองมาเลือกคนที่มันแตกต่างลงมาไล่ๆลงมานะครับแต่ผมบอกเลยว่าพวก top เซิร์ฟพวกนี้นะครับเขาวิเคราะห์วิจัยมาแล้วว่ามันดีที่สุดนะครับส่วนเราก็อาจจะขับไม่เก่งอย่างเขาแต่เราก็ใช้ได้เหมือนกันครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าครับผมเอารถใหม่ออกมาโชว์กันหน่อยเดี๋ยว รถใหม่มาโชว์กันหน่อยดูอัพอัพก่อนครับผมขออนุญาตอัพก่อน อัพไว้แค่สามไปก่อน ยังไม่พอนะครับอะไรยังไม่พอ อัพได้แค่สามนะของม่วงหาอย่างยากเลยครับผม เดี๋ยวค่อยอะไร โอเคครับผมมาแล้วครับผมไปติดสติกเกอร์มาแล้วนะครับ <laughs> ไม่มีสติกเกอร์มันขี่ไม่ได้เลยครับผมไปขออนุญาตไปทดสอบดูแล้วล็อกล็อกห้องเลยโหได้ Bugatti มาแล้วโคตรโหดวันนี้ลุงไม่เกลือนะเขาบอกก่อนนะขออนุญาตนะล็อกห้องเลยเราไปลองรถกันนะครับไอ้ที่หนึ่งอ่ะมันที่หนึ่งแน่ๆนะครับรถมันแรงศูนย์แล้วก็ฝีมือลุงเนี่ยมันสุดยอดด้วยครับ ไปครับผม extreme อ่าแล้วเราก็ได้ยืนเท่ๆด้วยครับผม อย่างเก่า นี่ลุงติดเกมครับฝากไว้ด้วยใครอยากมีเพื่อน add มาได้เลยครับลุงติดเกมครับหนึ่งเก้าเก้าสองฮะเดิมพันด้วยครับผมนี่กลัวที่ไหนล่ะครับ ไปครับผม ออกตัวครั้งแรกก็ perfect ไปเลยครับโอ้ใครมันจะสู้เราได้ครับอย่างนี้ โอ้โห อย่างตึงอะครับ อุ้ย แต่แอบเลี้ยวยากนิดนึงนะครับผม แอบแข็งนิดนึงนะ มีความรู้สึกว่าแข็งแข็งนะ น่าจะลด มันน่าจะหนักนิดนึงนะครับ แต่ไม่ไหลนะ ไม่ไหลครับ ไม่ไหล อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้รถเรายังอัพไม่เต็มนะครับ ไม่ไหล ไม่ไหลนะ แต่ว่าแอบแข็งนิดนึงครับ โอ้ย สนาม สุดยอดครับ โอเคครับผม ที่หนึ่งครับ แต่มันน่าจะที่หนึ่งอยู่แล้วล่ะครับ เอาเชลอนมาเล่นนะครับ โอเค กดไลค์ให้นะครับ น้องเหมียว โอเค อู้ สองร้อยแต้มครับผม ฮ่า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  โอเคครับผม ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมีโอกาสถ้าอยากรู้อยากให้ลุงมารีวิวรถคันนี้ก็เดี๋ยวลุงจะมารีวิวให้นะสำหรับใครที่แบบกำลังตัดสินใจว่าจะเอาหรือไม่เอาดีนะครับผมเนาะเดี๋ยวถ้าอยากงั้นก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับอยากหรืออยากดูคันสีทองที่เราได้มานะครับคันไหนที่เราได้มานะเมื่อสักครู่นะครับที่เราได้มานะมีมีสมรรถนะเนี่ยไม่ไม่มีเนาะเราไม่ได้นี่เราได้คันนี้คูเป้คันนี้มานะครับ แล้วก็ได้คันนี้มานะสองคันนี้นะ ถ้าอยากให้ลุงรีวิวก็ก็บอกมาได้เลยนะครับเห็นเขาเล่นอยู่ตึงอยู่คันนี้ โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามช่องลุงติดเกมหนึ่งเก้าเก้าสองเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปจะมาทำอะไรเกี่ยวกับ Racing Master ก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับอยากให้ลุงทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับวันนี้บ๊ายบายครับผม